ครับเจ็ดสองสองครับะจะลองเครื่องให้โปโปโตา้าดีเจ็ดสองสองสภาพเดิมไม่แกะไม่เปิดนะครับสวยๆอย่างนี้แหละอ้าวฟังเสียงเลยน้ำก็มาเลยเนี่ยเราก็ทานน้ำไม่เปิดมานิดนึงเปิดน,น้ำมานิดนึง

แรงอาจเลงเวียงครับอย่างนี้ไปใช้นานๆนะครับไปอย่าลืมเติมน้ำเติมน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแดยวครับ